สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูนิรมนบุญนาค ชื่อเล่นชื่อคุณครูแหม่มนะคะ เป็นครูสอนจริยธรรมค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องวันวิสาขบูชานะคะ วันวิสาขบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด ในปีที่มีเดือนแปดสองหน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถือกันว่าเป็นการบูชาพิเศษค่ะ เนื่องในวันสำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับวันประสูติหมายถึงการเกิดนะคะ ตรัสรู้หมายถึงการรู้แจ้ง และเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน หมายถึงการตาย แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเหตุการณ์สำคัญทั้งสามประการนี้ได้เวียนมาบรรจบในวันเดียวกันนะคะ คือวันวิสาขบูชา ซึ่งต่อมาคณะกรรมาธิการองค์การสหประชาชาติ จึงประกาศให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของโลก และเป็นวันหยุดของสหประชาชาติอีกด้วยค่ะ ประสูติหมายถึงการเกิดนะคะ พระพุทธเจ้าประสูติก่อนพุทธกาล แปดสิบ ปีนะคะ เป็นพระราชโอรสหรือลูกชายของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัสค่ะ มีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ พระนางสิริมหามายาทรงมีพระประสูติการพระโอรส ซึ่งคลอดลูกชายใต้ต้นสารพฤกษ์ณป่าลุมพินีวัน ระหว่างทางที่เสด็จไปกรุงเทวทหะ อันเป็นเมืองเกิดของพระองค์เอง ตรัสรู้หมายถึงการรู้แจ้งค่ะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญพระชันษาโตขึ้นแล้ว ทรงอภิเษกสมรสหมายถึงการแต่งงานนะคะ ได้แต่งงานกับพระนางยโสธรา และมีพระโอรสหรือลูกชายพระนามว่าราหุล พระองค์ทรงเบื่อหน่ายในกามคุณ และตัดสินใจออกผนวชจนกระทั่งในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะมีพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา หรือ สามสิบห้า ปีค่ะ ปรินิพพานหมายถึงการตายนะคะ พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานใต้ต้นสาละณสารวโนทยานใกล้เมืองกุสินารา ขณะมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษาค่ะ กิจกรรมที่ทำในวันวิสาขบูชานะคะ คือการทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนา สวดมนต์เจริญภาวนา และเวียนเทียนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็เรียนรู้เกี่ยวกับวันวิสาขบูชากันไปแล้วนะคะ ไว้คลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สัมมาสัมโพธิกิตตนัง นาเมนะวิสุตังสุตัง ธรรมจัก กัปปวัตตนัง